เดี๋ยวหางอันนี้ผมให้ลูกค้าไปเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า แต่ผมก็จะให้ตัวของตัวใหม่ไปด้วย แล้วก็ตัวนี้ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ วิทยุนิดนึงก็จะเป็นของ FlySky i6X นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับมือใหม่งบน้อยๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เล่นเครื่องบินเล่นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็บินได้ไกลด้วยนะครับอ่ะ อันนี้ gain มันเยอะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลด gain ลงนะครับ 85 แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองตั้งอยู่ที่ 80 แล้วกัน มันก็มียึกยักยึกยักนิดนึงนะครับ แต่ก็ดีขึ้นอ่ะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาบินส่งงานกับเจ้าตัว TAROT นะครับ 450 นะครับลำนี้ก็ เซ็ตเสร็จเรียบร้อย แต่ก็ปวดหัวนิดนึงนะครับ ในส่วนของหางนะครับ เพราะว่า หางเนี่ยมันมีอาการโบก นะครับ มันมีอาการโบกแล้วก็ ก็คือโบกแหละโบกเป็นปลาว่ายน้ำเวลาบินนะครับ ไป hop เมื่อคืนนะครับ เสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืนโบกเป็นปลาว่ายน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ก็เลยเอ๊ะเป็นที่อะไร แต่นี่ในส่วนของ servo กันหางเนี่ยก็คือเป็นตัว EMAX ตัวเนี้ยก็คุณภาพก็ ผมมองว่ามันก็ยังถือว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยจะใช้กันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้จริงๆแบบงบประหยัดประหยัดก็พอเล่นได้ แต่ว่าหางอ่ะมันจะต้องตั้ง gain อ่ะผมตั้งไปอยู่ที่ประมาณ 80 เกือบ 90 นะครับ ในส่วนของ gain อ่ะปกติแล้วตอนที่ผมใช้ KST กันหางเนี่ยคือ 565 เนี่ย ก็จะใช้แค่ประมาณ 55 ไม่เกิน 60 อันนี้แบบล่อไป 80 เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็น servo ก็ตามราคานะครับมันคุณภาพมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึง ก็ตามราคาราคาก็ไม่กี่ร้อยนะครับ EMAX นะครับ จริงๆแล้วลำเนี่ยมันจะมาพร้อมกับกล่อง GTZ 380 ด้วยนะครับ เป็นกล่องคล้ายๆกล่อง BizX นะครับ ตัวสีส้มเป็นชุด เหมือนคล้ายๆบอกว่าเป็นชุด combo ของเขาที่เขาจัดมา อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ รู้แค่เพียงว่าลูกค้าไปสั่งมาจากทางอื่น แล้วก็ส่งมาให้ผมแค่ประกอบแล้วก็เซ็ต นะครับ ส่วน Servo EMAX เนี่ยก็พอเล่นได้ แต่ว่าจะไม่ค่อยแม่นยำในเรื่องของการควบคุมสักเท่าไหร่ ผมก็เซตแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็คือรอบก็ไม่แรงมากตุยๆตึงๆ แต่พอเวลาบินขึ้นมาเนี่ยผมตั้งเกณฑ์ ผมตั้งสไตล์การบินแบบต่ำสุดเลยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยเอาไปเล่นเป็นแบบว่า hop เดินทางนะครับ ก็มันก็จะมีแบบ ไปซ้ายไปขวากึกกักกึกกักนิดนึง มันจะไม่ค่อยติดนิ้วสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าคุณภาพของ servo ก็รับไฟได้แค่ 6.0 นะครับ ในส่วนของ EMAX นี่ครับ EMAX นะครับ EMAX กล่องเป็น K-bar เหลืองนะครับ อันนี้ผมหามาให้ลูกค้าแล้ว ไม่ได้ใช้ตัว GTZ 380 นะครับ servo กันหางเป็น EMAX นะครับ นี่เลย EMAX นะครับ ชุดไฟชุดนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับ และส่วน speed พอได้อยู่นะครับ เป็นของ ALZ RC ก็มี soft start นิดนึง นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น 40 แอมป์ นะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร มอเตอร์ตัวเนี้ยเจ๋งสุดที่ผมใช้อยู่ผมก็ใช้เป็นบิน 3D อยู่นะครับ Tarot 3,500 kV ตัวเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเนี่ยเล่นไปแล้วเนี่ย เกิดอยากที่จะอัพชุดไฟก็อัพได้นะครับ ก็จะอัพในส่วนของ servo ยก pitch กับ servo กันหางก็พอ ก็ถ้ามีงบประมาณ พอได้นะครับ เดี๋ยวหางอันนี้ผมให้ลูกค้าไปเลย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า แต่ผมก็จะให้ตัวของตัวใหม่ไปด้วย แล้วก็ตัวนี้ผมก็ให้ไปด้วยนะครับ ตัวนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็แงะลูกปืนออกแล้วทำแล้วอะไรแล้วก็ยังแบบ มันก็ยังโบกอยู่ ผมก็งงๆนะ มันดูแล้วมันก็ไม่คดนะ ผมก็เลยตัดสินใจมาเปลี่ยนเอาของผมใส่ ก็ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ไปเลยดีกว่า นะครับเผื่อผมให้ไปเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่านะครับวิทยุนิดนึงก็จะเป็นของ FlySky i6X นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับมือใหม่งบน้อยๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เล่นเครื่องบินเล่นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็บินได้ไกลด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปบินกันดีกว่าครับ แบตเตอรี่เนี่ยลูกค้าไม่ได้ติดมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไปให้ แล้วก็ลูกค้าก็ เอาแบตรัดแบบนี้นะครับ มันจะมีตีนตุ๊กแกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลูกค้าเอาไปติดกับ แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปด้วย เปิดวิทยุนะครับ พอเปิดวิทยุแล้วเนี่ยเราสับสวิตช์ลงมานะครับ เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ไม่ให้ใบพัดมันหมุนตอนเวลานิ้วเราเผลอไปโดนตัว throttle ตัวนี้นะครับ เอา stick ลงให้สุดนะ เสียบแบตเตอรี่นะครับ รอเซตตัวนะครับ swash plate มันจะมีอาการจึกๆนิดนึงนะครับ สังเกตดูนะ น่ะมันจะจึกๆ แปลว่าพร้อมบินเลยครับ ส่วน canopy นะครับ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปใส่เองแล้วกัน เพราะว่าแบตเตอรี่ของผมมันค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะครับ จะใส่แล้วจะฟิตมาก ผมก็เลยไม่กล้ายัดเข้าไปนะครับ กลัวมันฉีกขาดนะครับ อ่ะ ผมจะบินแบบไม่ใส่ canopy นะครับ หางมันจะไม่ค่อย อันนี้เกณฑ์มันเยอะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลดเกณฑ์ลงนะครับ นะหางมันยึกยักยึกยักยึกยักนะครับ เดี๋ยวผมจะลดเกณฑ์ลงนิดนึง เมื่อเช้าผมก็ ตั้งมามันก็พอดีนะแต่ทำไมตอนนี้มันถึงเยอะไป งงเหมือนกันนะครับ85แล้วกัน ผมตั้งไป95นะครับ ตอนแรกมันก็พอดีนะเมื่อเช้าบินอยู่ อ่ะ ตอนนี้เหลือ85เดี๋ยวผมจะลองตั้งอยู่ที่80แล้วกันมันก็มียึกยักยึกยักนิดนึงนะครับแต่ก็ดีขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งอยู่ที่80ผมว่า80กำลังดี ผมว่า80กำลังดีนะครับ เนี่ยปรับให้เห็นกันแบบ จะๆเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะฮะ <laughs> servo มันเป็น EMAX อะครับมันก็คุณภาพก็ตามราคานะครับ เนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับนิ่งแล้ว หมุนอยู่ในแกนนะครับ แต่ว่า หางมันไม่ค่อยปึกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณภาพก็ตามราคานะครับ servo EMAX เนี่ยครับ นิ่งนะครับนิ่งเลย นิ่งเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ไปฝึกบินฝึกฮอปได้นะครับ servo มันจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับกับ servo ยกพีทนะครับ แต่พอเล่นได้นะครับพอเล่นได้ นะครับหางมันก็จะมีแบบว่า นิดนึงแต่ก็คือก็พอได้อยู่นะครับกับ Servo EMAX เดี๋ยวบินไปต้นมะละกอแล้วบินกลับมานะครับ โอเคครับ ก็บินส่งงาน เรียบร้อยนะครับสำหรับ TAROT 450 นะครับ ครับก็บินส่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัว TAROT 450 นะครับไฟนี้ผมบินส่งงานแบบไม่ได้ใส่ canopy นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนานิดนึงมันจะมีตัว Gen น่ะ 2002 นะครับมันจะก้อนบางกว่านี้แล้ว canopy มันจะใส่ได้พอดีเป๊ะเลย นะครับอันนี้ของผมมันจะหนาไปหน่อยนะครับ ก็เลยยัดไม่เข้าก็เลยไม่ได้ใส่บินให้ เพื่อนๆได้ดู นะครับ แล้วก็ มีฉีกขาดนิดนึงตรงนี้ นะครับผมก็เลยไม่เอาดีกว่าลูกค้าก็หากาวตาช้างไปหยอดก็ได้แล้วนะครับ กาวตาช้างไปหยอดนิดนึงนิดเดียว นะครับไม่เยอะนิดเดียวแค่ตรงนี้ นะครับ ก็ แต่ในส่วนของ servo กันหางเนี่ยก็จะ แรงมันไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็พอเล่นได้แต่เวลาเราหมุนแล้วก็ตบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมัน จะวืดนิดนึงแต่ก็เข้าใจอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไป บินแบบเป็นฝึกบินฝึกฮอปเนี่ยก็คงน่าจะไม่ต้องอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นคล่องขึ้นเราเล่นเก่งขึ้น ความ ชำนาญของเรามันมากขึ้นนะเราควรจะใช้ servo ที่มันดีกว่านี้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น KST 565 นะครับแล้วก็ servo ยกพีชเนี่ยก็ มันยังไม่ค่อยติดนิ้วเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราบินเนี่ยมันก็จะมีกึกกักกึกกักซ้ายขวาหน้าหลังอะไรนิดนึงมันมีช่องว่างนิดนึง นะครับแต่ก็เล่นได้นะครับกับแบบนี้กับฮอแบบนี้นะครับโอเคก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้กับลูกค้าไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ผมประกอบ เซตฮอนะครับถูกหรือว่าจะโทรมาปรึกษาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซตต่างๆการเลือกใช้ชุดไฟแบบไหนอะไรยังไงการแก้ mechanic ในเรื่องของส่วนหางส่วนอะไรฮอสั่นฮอมี vibration หรืออะไรและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ โทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์ข้างบนนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะให้ผมเอามาใช้บริการผมก็ได้อย่างนี้นะครับ TAROT 450หรือจะเป็นฮออย่างอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกดผลิตภัณฑ์นะครับ ทางด้านหน้าเข้าไปเลือกสินค้าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอะไหล่ TAROT 450 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นฮอตัวนี้อยู่ สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากับตัวผลิตภัณฑ์ว่าจะเป็นเบสอะไรต่างๆของ TAROT 450 เนี่ยได้เลยนะครับ กดที่ ดูผลิตภัณฑ์ทางด้านหน้าได้เลยนะครับ วันนี้ฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ